เรื่อง ตั๊กแตนสามตัว ตั๊กแตนน้อยสามตัว ติ๊กต๊อกแต๊กเป็นเพื่อนรักกัน พวกมันมาเล่นด้วยกันทุกวัน เช้าวันนี้ตั๊กแตนสามตัว ติ๊กต๊อกแต๊กพบกับลุงตั๊กแตนตำข้าว สวัสดีครับคุณลุง ตั๊กแตนทั้งสามทักทาย สวัสดีเด็กๆวันนี้น่ะเป็นวันคล้ายวันเกิดของลุง เพื่อนๆในสวนจะช่วยกันจัดงานเลี้ยงให้ในตอนเย็น หลานๆน่ะอย่าลืมมางานนี้ด้วยนะ ลุงตั๊กแตนตำข้าวชวนตั๊กแตนทั้งสามตัว แล้วตั๊กแตนสามตัวก็เห็นมดแดงเดินแบกของผ่านมา พี่มดแดงแบกอะไรอยู่ล่ะจ๊ะ ตั๊กแตนติ๊กร้องถาม แล้วพี่มดแดงน่ะจะไปไหนเหรอจ๊ะ ตั๊กแตนต๊อกถามบ้าง พวกเราน่ะกำลังแบกอ้อยหวานไปทำเป็นอาหารเลี้ยงวันเกิดให้กับลุงตั๊กแตนตำข้าวน่ะสิมดแดงตอบ ตั๊กแตนสามตัว ติ๊กต๊อกแต๊ก ได้เห็นผลไม้ผลหนึ่งมีสีแดงสดน่ากิน อุ๊ยนึกออกแล้วล่ะเรามาช่วยกันเก็บผลไม้ผลนี้ไปทำอาหารเลี้ยงวันเกิดให้กับลุงตั๊กแตนตำข้าวบ้างดีกว่า แล้วตั๊กแตนสามตัว ติ๊กต๊อกแต๊กก็ช่วยกันหาวิธีเก็บผลไม้ผลนี้ นึกออกแล้วฉันจะกระโดดไปเก็บให้เองตั๊กแตนติ๊กบอกกับเพื่อนๆว้ายแย่จังตั๊กแตนติ๊กกระโดดเท่าไหร่ก็ไปไม่ถึง ตั๊กแตนทั้งสามตัวติ๊กต๊อกแต๊กช่วยกันหาวิธีเก็บผลไม้ผลนี้ นึกออกแล้วล่ะเราลองหากิ่งไม้มาเขี่ยกันดีกว่าตั๊กแตนต๊อกบอกกับเพื่อนๆว้าแย่จัง กิ่งไม้เนี่ยสั้นเกินไปเขี่ยเท่าไหร่ก็เขี่ยไม่ถึง ตั๊กแตนสามตัวติ๊กต๊อกแต๊กช่วยกันหาวิธีเก็บผลไม้ผลนี้ นึกออกแล้วล่ะเราเอากิ่งไม้มาต่อเพิ่มอีกกิ่งนึงสิต่อให้ยาวจนถึงผลไม้เลยนะ ตั๊กแตนแต๊กบอกกับเพื่อนๆฮึบ เฮ้ยพยายามเข้านะยื่นไม้ไปให้สุดมือเลยคราวนี้จะถึงหรือเปล่านะ ชัยโย กิ่งไม้ไปถึงแล้วล่ะ แต่ว่าตั๊กแตนสามตัวติ๊กต๊อกแต๊ก เขี่ยผลไม้ไม่ได้สักที นึกออกแล้วล่ะเราใช้กิ่งไม้ทำเป็นสะพานแล้วข้ามไปที่ผลไม้เลยดีกว่า ตั๊กแตนทั้งสามลองพยายามอีกครั้งหนึ่ง ตั๊กแตนสามตัว ติ๊กต๊อกแต๊กข้ามกิ่งไม้มาอยู่บนผลไม้แล้ว เรามาช่วยกันกระโดดขย่มให้ผลไม้หลุดร่วงจากต้นกันเถอะ แล้วตั๊กแตนทั้งสามก็ช่วยกันเต็มแรง1 2 3ฮึบ1 2 3ฮึบ1 2 3ฮึบ เฮ้ ผลไม้หล่นแล้วต้องระวังหน่อยนะพวกเรา ตั๊กแตนสามตัวติ๊กต๊อกแต๊กกระโดดหนีแทบไม่ทันเลยทีเดียว ตั๊กแตนสามตัวติ๊กต๊อกแต๊กดีใจมากที่สามารถเก็บผลไม้ผลนี้ไปทำเป็นอาหารพิเศษสำหรับวันเกิดของลุงตั๊กแตนตำข้าว นึกออกแล้วล่ะ เราจะเอาผลไม้เนี้ยไปทำเป็นอาหารอะไร ตั๊กแตนสามตัวรีบแบกผลไม้กลับไปที่บ้านอย่างมีความสุข
นี่เป็นยังไงพงเรื่องนี้ เรื่องนี้นะครับค่อนข้างจะฉีกจากเรื่องที่แล้วฉีกยังไงครับคราวที่แล้วนะครับ